ไหนถุงขยะถุงขยะอยู่ไหนถุงขยะ
เดินไปหามันเลย
เรียกผู้จัดการเลย
แก้วอย่าเพิ่งทิ้งนะเอ็น
มาตั้งแต่เย็นแล้ว
ยาต้องยาต้องยา
มาควรแต่เย็นแล้วนะมานะ
เอาพูดเรื่องจริง
ไอ้เลี้ยว บอกไปเลย
เคยมาหรือเปล่า
ดีแล้วที่ไม่ใส่มาก่อนนั้นเผลอลงทะเลไปแล้ว ไม่จม
คนเก่งนะ
มองตูดเพื่อนอ่ะ
คน พี่ดำ
พี่ดำเอาถุงให้
เด็กยังไม่เมาเรือเลยอะไรผู้ใหญ่เมาเรือ พี่ดำ
ตายว่าคืนมั้ง
ยิงแต่ว่า
มานั่งเรือสมัยเด็กๆของฉันนั้น
ไอ้อยู่ฟ้าไอ้บอ
มาเร็วๆนะจะตามไปนะ
คือนั่งมาเมาเต็มที่แล้วตอน
ข้าได้พี่น้อง
เอาเลยครับกินละ
ช่างกล้องช่างกล้อง
ต้องมีภาพเคลื่อนไหว
อร่อยไหม
ไป ทำไมไป
ไอ้เฟิร์สอยากไปดำน้ำด้วยดีกว่าวันนี้
ไปไอ้เหี้ยวันนี้กูได้ปลาตัวแค่นี้ตัวเดียวไม่ยอม
น้ำไปไหน
นี่ไปดำน้ำก่อนไป ไปไหม
น้ำนิ่มมากเลยค่ะ ป้ามากินข้าวมาลูกมา
เอาอยู่นี่เป็นป้าคุมอยู่สาม
ให้มดกัดขา
ไม่ได้ อยู่นิ่ง นี่บอกไหม
น้องเที่ยวน้ำอยู่ไหนอะที่ของ
กระดิกได้ไหม ดอกกระดิกคือที่
โอ้ยลูกเจ็บปิดไว้เลยเดี๋ยวทรายมันลงไปในแผล
เห็นปลาด้วย
เด็กๆมองกล้องหน่อยลูก เร็ว
นี่ชาติมันเสียดาย
นี่หันมามองกล้องหน่อยเร็ว
ล้างใหม่เล่นไม่เสร็จแล้วค่อยล้างทีเดียว
เลย
ลูกเล่นให้เสร็จทีเดียวมั้ง
ไปทำแพ็คได้เลย